โอ้สุขสันต์วันคล้ายวันเกิด
โอ้
โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณเค้กวันเกิดจากน้องตุ้มน้องสาว Birthday to you
ไว้ลองเอง
<laughs> เคยเคยแต่ร้องนะ
ไว้ลองเองพร้อม Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณครั บ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่อวยพรให้นะครับ ให้แม่อวยพรให้
ครับ
แม่อวยพรให้ <laughs>
ในวันเกิดของลูกชายแม่ผู้นี้เมื่อนี้ครบรอบวันเกิดวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกสี่ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยงก้าวหน้าเด้อลูกเด้อทำงานอะไรก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดชีวิตจิตใจของลูกขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกเด้อ
สาธุอีแม่กับสุขภาพแข็งแรงขึ้นกันนะครับ
จ้า
อีแม่อีพ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณเค้กวันเกิดเมื่อนี้นะครับ เพราะปกติแล้วผมกับผมก็ไม่ค่อยกล้าจัดวันเกิดมาได้ <laughs>
ยังเว้ายังว่าเป็น
ปกติถ้าปกติถ้าอยู่ร้านเนี่ยผมก็ผมก็จะบ่อยู่ร้านเมื่อนั้น <laughs> แต่ทีมงานอยู่ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านพร้อมนะครับ ขอบคุณของขวัญขอบคุณคำอวยพรนะครับ ขอบคุณเค้กพี่น้องบ่ได้มาแต่ว่าพี่น้องส่งมาให้นะครับ ฝากให้น้องเตยเฮ็ดมาให้น้ำแหน่พวงมาลัยงามๆนะครับ แล้วก็เค้กวันเกิดจากทีมงาน เอฟ ซี นะครับ จากน้องสาวนะครับ จากทีมงาน เอ ไอ เอ นะครับ ขอบคุณพี่สาวหลายๆนะครับ แล้วก็เถียงทีมงาน พี่สาวผมเมื่อนี้เมื่อนี้ผู้นี้ก็เป็นวันไข่มีวันไข่วันเกิดด้วยกันนะครับเมื่อเดียวกันเกิดเมื่อเดียวกันนะครับพี่สาวนี่ผู้คนตั้งกลุ่มตั้งกลุ่ม
ครับ
เอฟ ซี สุดแนนมออันตุ้มโฮมขึ้นมานะครับ พี่น้องทางบ้านขอบคุณพี่น้องทางบ้านหลายๆนะครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ขอบคุณทีมงานสุดแนนทุกๆท่านนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังที่อยู่น้ำกันหักแพงกัน คือจึงครอบครัวด้วยกันนะครับ ขอให้พรนั่นสิ่งประเสริฐกลับขึ้นไปหาพี่น้องนะครับ ขอบคุณน้องสาวน้องตุ้มนะครับ ขออนุญาตเป่าเค้กพี่น้องครับมันที่ใหม่เค้กแล้ว <laughs>
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับ
บอสครับ
ครับผม
ดึงดึงจักบาทนะครับ ดึงครับดึง
ดึงยังครับ
เออ เอาคือเฮ็ดดีแท้
เอาดึงดึงดึง
ดึงอีกว่ะ
ดึงน้ำแดงครับ
ดึงอีกพี่น้องดึงอีกดึงอีก
เอาโอ้ย
เอาดึงอีกดึงบ่เบิดคอยเอาเด้อ
เอา เฮ็ดดีแท้
ดึงอีกดึงอีก
โอ้ยอยากได้
ขอบคุณครับ
เค้กนี่
เบิดแล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบอสครับ
ขอบคุณพี่น้องนี่คือใครครับเขาน้องๆ
บอสครับเหลืออีกสามก้อนครับดึงอีกครับ
บอสครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับนี่เป็นค่าใช้จ่ายค่ากับเขาน้องๆทุกคนนะครับเอาอีหล่ะถือไปเฮ้าขอบคุณหลายๆนะครับ
เตยเอาคืนรถเฮ้าเมื่อปะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังขอบคุณอีพออีแม่ขอบคุณพ่อลุงแม่ป่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทางบ้านนะครับผม ผมผมขอบคุณพี่น้องมาเหมือนทุกคนนะครับกับข้าวกับน้ำผลไม้หลากไม้นะครับอาหารหวานข้าวพี่น้องส่งมาให้ทีมงานได้เฮ้าส่งมาให้ผมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรง
บ่มีบอลนี่บ่มี นั่นสิมาดึงอหยังมีแต่ มีแต่เทียน
ใส่มันดึงมันเอามันดึงกันน่ะ
ผมถือถือเป็นตัวแทนน้องๆทุกคนนะครับ
ก็ดึงได้อันเดียวเนาะหลายๆหลายๆปอน
บ่มีอย่างขอบคุณบ่มีอย่างตอบแทนพี่น้องนอกจากเสียงเพลงนะครับพี่น้องครับ ก็ที่พยายามส่งเสียงเพลงให้พี่น้องแล้วก็ ขอส่งพลังแรงใจให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะครับที่เห็นงานเมื่อยกว่าประชาชนทั่วไปนะครับเมื่อยกว่าแต่เฮาอีกพร้อมนะครับ